อยู่กี่วันกลับพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีพี่บีชิโนรีครับ You so handsome สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
จอร์จ
เสียงที่9
โอเค ได้ยินเสียงแล้ว
ร้อนไหม ไม่ร้อนครับ อากาศดีมากครับ แต่ มันทางชันนิดนึงฮะ ไม่มูก็ดูจ้า สวัสดีพี่เบนครับ เบนสันติราช นี่ เสียงที่9นะฮะ แล้วเราจะไปทั้งหมดกี่เสียงครับ
ก็ประมาณ 9ทั้งหมด
9อันนี้คือเสียงแรกที่เราเจอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่มูก็หลงอยู่ดีนั่นแหละคุณกษัตริย์ขอบคุณครับ อยากดูยูโรลิ เหงื่อเต็มไปหมดเลย How are you? I'm เหนื่อยภาษาอังกฤษว่า
ใช่
I'm tired tired เหรอ มั่วปะเนี่ย
ใช่
I'm tired <laughs> โป๊ะเลยไป tired อะไรก็ไม่รู้ ได้ครับได้ครับ นี่ครับคนดูแลทริปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
ไปไหนกันหมดเขาอยู่ข้างบนกันครับ
ใช่
เห็นไหมเห็นไหม ข้างบนกัน พี่ยูโรยพี่ยูโรพี่ยูโรย อ๋อได้ครับได้ครับเชิญครับ ถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
1 2รูปหนึ่งนะฮะ1 2ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เหนื่อยไหมพักเหนื่อยอยู่ครับใกล้แล้วครับ ถ้ามีชั่วคืนมีกี่ตอนไม่ทราบเหมือนกันครับ17มั้งครับไม่ชัวร์ครับ
มีกี่ภาค
ภาคเดียว
ภาคอะไร
ภาคไทย อะไร
นั่นแหละ
นั่นนี่แหละที่ต้องการเหรอ ขอให้ละครดังๆมาปังครับสาธุครับ เนี่ยครับ พยัคฆ์ร้ายในกุหลาบนะครับ
ยังไม่ออก
ยังไม่ออน แต่ผมดูแล้ว
เป็นไงบ้าง
ดูสามีชั่วคืน
ผมก็ดูเหมือนกัน
ดูสามีชั่วคืนเหรอ
นางสาวส้มหล่น
ว้า <laughs> ขอให้ละครสามีชั่วคืนดังๆปังๆนะครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ พี่เข้มอยู่ไหนพี่เข้มอยู่ข้างบนครับถ่ายรูปอยู่ครับ น่ารักเพิ่มเป็น20ตอนได้ไหม ไม่ทราบครับ หล่อทั้งคู่ดังๆปังๆนะครับขอบคุณครับ นี่ครับเอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีโอกาสมา ก็ไว้มีโอกาสมาได้นะครับถ้ำนาคีไม่ไกลมากนะครับไม่ไกลเท่า ถ้ำนาคานะครับ อีก4 นาทีไปเรียนแล้วขอกำลังใจหน่อยสู้ๆครับ บอกตั้งใจเรียนหน่อยตั้งใจเรียนครับ หล่อมากชอบกระสะมากขอบคุณครับ
ใครคือกษัตริย์
คุณดูละครผมไหมเนี่ย
ไม่ผมล้อเล่นผมดูอยู่แล้ว
ดูสามีชั่วคืน
เจอสนามขาวส้มหล่นเล่นไปแล้ว หลายรอบแล้ว
Say hello to Philippines Hi Philippines พี่ยูโรพี่ say hi to Philippines นะคะ มูเป็นผลเพิ่งมาติดตามหลงรักแล้วขอบคุณครับ
ไปของเราไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ไปแล้วเหรอ เซตเราไปแล้วเหรอ
ไปหมดแล้ว
อ่ะไปครับไปต่อฮะ ไปด้วยกันเลยทุกคน คุณกษะอยากได้เป็นแฟนเลย อุ้ยขอโทษ ครับขอโทษครับ มุกยูโรสักเรื่อง
มาม้าถ่ายหน่อย ไป
นี่ครับ ผานาคีถ้ำนาคาอีก50 เมตร จนกว่าเน็ตจะตัดนะครับ ระวังโอ้ดูดิ ต้องมุดเข้าไปนะฮะ เรียลลิตี้ไปเลยครับทุกคน ตามมาเลยครับเอามาเลยครับ มุดครับมุด เหมือนเล่นหนัง บูครับต้องย่อง หนังบูนะครับต้องย่องเดี๋ยวศัตรูจะรู้ตัวนะฮะ คุณกษะอุ้ยพี่แต่สวัสดีครับ พี่แต่ผู้จัดมงคลดีนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอีกสักเรื่องสองเรื่องสามเรื่องก็ดีนะครับ
เห็นไหมเห็นกว้างๆที่ทางนี้ไม่มีคนลงมา
ไม่ค่อยดูละครกลางคืนเพิ่งมาดูสามีฮะ
หมดยัง
พอแล้วจะมาก้มอะไรเนี่ยหลุดมาแล้ว เอ็นดู ยอมใจไลฟ์ไปขึ้นเขาไประวังด้วยค่ะพี่ยูครับ ขายตรง ทุกคนครับ เมื่อกี้เห็นไอจีพี่กระแตไหมครับ ลอง direct message เข้าไปบอกว่า อยากให้พี่ยูโรเล่นละครกับพี่แต่อีกจังเลยค่ะ นะครับ <coughs> จะมาไหว้ พระธาตุพนมไหมคะอยากเจอบ้าง คนดูเยอะ ครับผม พอสามีชั่วคืนครับ เหนื่อยแหละดูออกเสียงหอบชัดเลยเหนื่อยไหมคะช่วยซับเหงื่อให้ไหม คนดูพุ่งมาก มามูครับเลยพุ่งครับ เมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์พรุ่งนี้ครับ มาค่ะ เอาละครับพี่แต่ท้าแล้วนะครับทุกคน ช่วยผมหน่อยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนนะครับลองไดเรกไปหาพี่กระแตดูนะครับแล้วบอกว่า เอาพี่ยูโรเล่นอีกสักเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องหน่อยค่ะ ไหว้ผือด้วยขอให้ได้กลับ สาธุครับ คิดถึงครับ
ก็ให้กูสัญญาเมื่อกี้ กูไม่ต้องสัญญาหรอก
ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พนมมือขึ้นเขาบอกอย่างเงี้ย อ้าวไปได้เหมือนกันนะ ทางง่ายดีกว่า
อ๋อมันติด
จิ้นมากพี่ยูโรพิงพลอย เอาแล้วทางนี้ไปเฮ้ยทางนี้มันแบบประจบกันปะ
ไปจบกัน
ว่าไปทางนี้ง่ายกว่า
<laughs>
ว่าแน่
ไปฮะ
ติดเหมือนเดิม
จิ้นยูโรพิงพลอยปังแน่นอนพรุ่งนี้เจอกันครับพี่ยูโร ยูโรนั่ง อ้าวทำไมครับ
ติดคน ตักหมดตัว
เอามา คุณกระแตคะขอน้องยูโร ไม่ครับ direct message ไปเลยครับทุกคนเขียนในนี้พี่แต่ไม่เห็นครับ direct message ไปเลยครับ น้องนิรินไปด้วยไหมน้องนิรินไม่ได้มาครับ
สวัสดีค่ะ
ไหวไหม
ไหว
ขอแมสขอแมสมันโป๊ะเดี๋ยวเขารู้ว่าใส่ฟิลเตอร์ <laughs> ลิปทะลุแมส
ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่เปรี้ยวทัศนียาบ่วงวิมาลานะครับ มุกดา
เอาไปไหนอ่ะจอร์จ รอก่อน
โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
มันต้องอย่างนี้
มุกดา
มันต้องอย่างนี้
มุกดาในเมืองรักสู้ๆครับ
ขึ้นไปดักรอด้านหน้า
ไดเรกได้เปล่าครับพี่แต่ ไดเรกไปเลยไม่ต้องขอไดเรกไปเลย
กล้องอ่ะ จะต้องขึ้นไปข้างบนคนนึง
ไม่ใช่ไดเรกไปเลย บอกแฟนๆไดเรกไปหาผู้จัดบอกว่าให้ยูโรเล่นอีกนะ
พี่เก็บภาพนี้ข้างบนไง
พี่เปรี้ยว
เก็บข้างบน
พี่แต่
ภาพนิ่ง
พี่เปรี้ยวตัวจริง
กว้างมาก
พี่เปรี้ยวตัวจริงน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่พี่เปรี้ยวไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อเหรอโอเคได้งั้น
ร่างจะพัง
รูดซิปแป๊บ
พี่พลอยไม่ใส่ไม่ได้มาครับ
โอเค เดี๋ยวนะ
อ๋อมันตันนะทางตันนะ ใครยังไม่มามาได้นะครับ
ในคนดู มันปังค่ะ
ไลฟ์ TikTok บ้างนะยูโรจะส่งของขวัญให้โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวผมกลับกรุงเทพเมื่อไหร่ผมจะไปไลฟ์ใน TikTok นะครับ
เดี๋ยวหนูไลฟ์ด้วยนะคะ
ส่งของ <laughs> คนดู 3,000 กว่าได้ไหวปะคะลุยเลยครับ
รอตรงเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวภาพนิ่งจะต้องขึ้นไปรอข้างบนภาพสวยมันอยู่ข้างบนแล้วกดรูเข้าไป ภาพมันต้องเอาทีละคน
ข้างล่างฝนตกไหมไม่ตกครับ
กล้องขึ้นไปดัก
เจ้าพ่อแห่งการไลฟ์
ไม่งั้นเราจะไม่ได้รูป
เดี๋ยวนะพี่หนิง ข้างบนเลยให้อยู่ข้างบนข้างล่างภาพสวย
ข้างบน
ข้างบนสวยกว่านะ
มันเป็น
พี่ยูโรกลับกรุงเทพวันไหนกลับพรุ่งนี้ครับ
ข้างบนตรงนั้นน่ะแล้ววิดีโออยู่ข้างล่างคนนึงขึ้นข้างบนคนนึง
เปรี้ยวสวยมากขอ TikTok ยูโรหน่อยครับ
ไม่ใช่คือ
คอมเมนต์เยอะแต่ไม่ได้รับการตอบกลับ
โอ
เคครับเข้ามาทักทายกันพักหนึ่งเดี๋ยว กลับลงถ้ำแล้วอาจจะมาอีกสักรอบนะครับไว้พบกันนะครับ